วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงจนนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กันครับส่วนเซตที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นเซตหนังเก่าซะส่วนใหญ่ครับบางเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเคยเกิดขึ้นจริงด้วยเหรอบางเรื่องเนี่ยผมอ่านเรื่องจริงแล้วมันน่ากลัวยิ่งกว่าหนังบางเรื่องครับและเนื่องจากตอนนี้ครับส่วนใหญ่เป็นหนังเก่าพี่ๆคนไหนที่ทันเหตุการณ์เนี่ยสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆแบบผมเนี่ยที่อยู่ในวัยนี้นะผมก็อยากฟังคนที่เคยอยู่ในช่วงเหตุการณ์หรือว่าคดีนั้นๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า10หนังไทยที่สร้างมาจากเรื่องจริงมีอะไรกันบ้างไปครับ มีน้องคนหนึ่ง เขาทักมาใน IG ส่วนตัวผมเขาถามว่าคือมันเป็นคำถามที่ผมก็ตอบไม่ได้นะไม่ว่าจะมีใครถามกี่คนผมก็ตอบไม่ได้ก็คือเขาถามว่าตอนนี้น้องเรียนไปประมาณปี2ละปี2คณะหนึ่ง ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือเป็นปัญหาโลกแตกนะว่าเรียนมา2ปีกำลังจะขึ้นปีที่3อะแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบสายวิชาเนี้ยแล้วเขาถามผมว่าควรจะซิ่วหรือควรจะไปต่อแล้วผมแบบ <laughs> คำถามนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะแต่ผมคิดว่าพี่ๆที่ดูคอนเทนต์เนี้ยก็คือเป็นคอนเทนต์หนังไทยแล้วก็เป็นหนังเก่าๆนะผมคิดว่าพี่ๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะให้คำตอบกับน้องนะเพราะว่าผมบอกว่าเดี๋ยวคอนเทนต์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตั้งคำถามแล้วก็ขอคำปรึกษาจากพี่ๆที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่หรือว่าเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์ด้านการซิ่วหรือว่าอะไรพวกนี้จะเป็นคนให้คำตอบแล้วก็ให้ตัวน้องเขามาอ่านในคอมเมนต์นี้ซึ่งก็ขอพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนคอยให้คำปรึกษาคำตอบด้วยเพราะว่าผมให้คำตอบน้องไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมก็กลัวว่าซิ่วเลยไปคณะอื่นเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าเพราะว่าเขาเสียเวลาไปแล้ว2ปีใช่ไหมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนมันก็สูงอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องทนต่อไป2ปีแล้วก็ทำงานซึ่งเราจบมาสายงานนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าทำงานตรงสายเหมือนที่เราเรียนก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆก็ ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกอยู่ดีเว้ยผมก็เลยไม่รู้จะตอบน้องยังไงเว้ยก็เลยอ่ะงั้นพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวน้องคนนี้เขาจะมาอ่านคอมเมนต์นะครับนี่แว่นตัวใหม่ของ Ophtus ใครที่ชอบความเป็นแบบความมนๆ มันคือแว่นตัวใหม่เขาไม่ได้กลมนะเว้ยอ่ะลองใส่แต่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนแบบว่าหน้าเล็กนิดนึงอ่ะลองมาดูครับ Hover ลองไป test ที่ช็อปเขาได้นะ Hover แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SPWS ด้วยลด100 บาทนะครับส่วนคอนเทนต์ในวันนี้ของเราคือ5หนังผีไทยอีกแล้วที่ based on true story มาจากเรื่องจริงแล้วก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงนะซึ่งบางเรื่องผมก็เพิ่งมารู้ตอนหา research ตอนทำคอนเทนต์นี่แหละว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยวะ ซึ่ง 5 เรื่องในวันนี้มันคือ 5 เรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าเป็นวัยเดียวกับผมหรือว่าเป็นน้องๆวัยมัธยมเนี่ยน่าจะเคยดูสักเรื่องนึงแหละมั้งหรือเอาแบบอย่างง่ายๆเลยคือน่าจะรู้จักสักเรื่องนึงแหละงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกเลยไหมว่ามันคือเรื่องของอะไรโอเคเรื่องแรกคือบุญเพ็งหีบเหล็กผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้จักคดีนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็มีเรื่องของการฆาตกรรมแล้วก็เรื่องของการอาศพใส่หีบเหล็กแล้วก็ไปถ่วงน้ำด้วยใช่ไหมคดีนี้เลยพุ่งขึ้นมาครับบุญเพ็งหีบเหล็กเป็นหนังที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคดีที่อื้อฉาวที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับคือเรื่องราวคดีการฆ่าหันศพสยองในช่วงยุคแรกๆของประเทศไทยเลยซึ่งเขาจำกัดความไว้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของประเทศไทยเลยนะครับชื่อนายบุญเพ็งครับที่ทำการฆ่าหันศพชายหญิงอย่างโหดเหี้ยมต่อเนื่องถึง7ศพด้วยกันพร้อมอำพรางศพด้วยวิธีการหั่นศพแยกเป็นชิ้นๆชิ้นๆครับแยกเป็นอวัยวะตามท่อนก็คือท่อนต่างๆของร่างกายมันจะหั่นง่ายใช่ไหมมันก็หั่นเนี้ยหั่นแล้วก็ใส่ไว้ในหีบเหล็กครับซึ่งการนำอวัยวะของคนเนี่ยใส่ไว้ในหีบเหล็กแล้วไปถ่วงน้ำเนี่ยเลยได้รับฉายาว่าบุญเพ็งหีบเหล็กครับคือนามสกุลหีบเหล็กคือไม่ได้มาจากนามสกุลจริงๆนะแต่ว่ามาจากการที่เขากระทำแบบนี้แหละครับแล้วผมก็รู้สึกว่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยยังไม่มีการใช้นามสกุลนะถ้าจำไม่ผิดนะเลยมีการเติมฉายานามลงไปให้กับชายคนนี้ครับมีเรื่องเล่าขานว่านายบุญเพ็งเนี่ยเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีโอเคมีรูปร่างที่สมส่วนเหมือนเป็นชายไทยในยุคนั้นเลยนะดูสุภาพอ่อนโยนพูดจาดีครับอีกทั้งยังเรียนทางด้านไสยเวทมา ทางด้านไสยเวทเลยนะจนตั้งสำนักหมอผีเป็นของตัวเองด้วยนะครับโดยมีบริการดูดวงสะเดาะเคราะห์แล้วก็ทำเสน่ห์ยาแฝดในช่วงยุคนั้นเป็นหลักนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยคือเหยื่อส่วนใหญ่จึงเป็นผู้หญิงที่ตกหลุมรักเขามีข้อมูลบางแหล่งครับบอกว่านายบุญเพ็งเนี่ยมีรสนิยมทางเพศแบบซาดิสและก็ทารุณครับเลยทำให้เหยื่อบางรายเนี่ยถูกบีบคอขณะมีเซ็กส์ก็คือ มีเซ็กส์แบบดุดันอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นความดุดันที่แบบว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่าโอเวอร์เกินไปแล้วก็ทำให้แบบคู่เซ็กส์ของเขาเสียชีวิตนะครับแต่การสอบสวนภายหลังพบว่าสาเหตุหลักของนายบุญเพ็งครับคือตั้งใจจะฆ่าเพื่อปอกลอกแล้วก็กรรโชกทรัพย์ด้วยนะครับหลังจากถูกจับในฐานะฆาตกรต่อเนื่องครับคือนายบุญเพ็งก็ยังเป็นนักโทษคนสุดท้ายในปี 2474 ครับที่ถูกตัดสินด้วยการบั่นศีรษะครับหรือว่าการตัดคอนะก่อนจะมีการปฏิวัติสยามในช่วงปี 2475 ครับให้มีการยกเลิกในการตัดคอนักโทษนั่นเองเป็นวิธีอื่นเช่นการประหารด้วยปืนก็คือตัดสินชีวิตไปเลยคือแบบโป้งเดี๋ยวก็คือเสียชีวิตเลยนะครับหรือว่าการประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษนั่นเองครับในเวลาต่อมาเนื่องจากนายบุญเพ็งเนี่ยเป็นคนที่มีอาคมทางด้านไสยเวทก็คือช่วงนั้นคือมีความเชื่อเรื่องไสยเวทประมาณหนึ่งนะมันจะไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับจึงมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันประหารชีวิตของเขาครับเช่นเพชฌฆาตเนี่ยไม่สามารถปั่นหัวของเขาได้ในครั้งแรกหรือว่าในครั้งเดียวคือเพชฌฆาตปกติคือลำแล้วก็ป ปึบไปก็คือฉึบขาดใช่ไหมเพราะว่าเพชฌฆาตจะต้องมีแรงในการฟันคอประมาณหนึ่งเพื่อคือเขาก็ไม่ได้กะให้นักโทษแบบว่าปึกแล้วก็ครึ่งคอแล้วไม่ขาดแล้วเขาก็ทรมานคือไม่ใช่นะครับคือแบบทีเดียวคือไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นครับมีเรื่องเล่าว่านายบุญเพ็งเนี่ยโดนเพชฌฆาตบั่นหัวครั้งแรกไม่ขาดครับและมีคนเห็นว่านายบุญเพ็งเนี่ยทำปากขมุบขมิบตอนที่จะโดนบั่นหัวครับเหมือนร่ายมนต์ร่ายคาถาหนังเหนียวสักอย่างนึงครับเพื่อดาบฟันเขาไม่เข้าครับเพชฌฆาตจ้องมองด้วยความโกรธมากครับและตวาดว่าอะไรอยู่ในปากมึงเอาออกมาให้หมดนายบุญเพ็งจึงถมวัตถุสีดำออกมาจากปากครับมันมีขนาดเล็กประมาณหนึ่งครับเพชฌฆาตจึงหยิบแล้วก็เหวี่ยงทิ้งไปทันทีครับในเพลงดาบที่2นั้นคราวนี้เพชฌฆาตฟันดาบลงเข้าไปที่คอครับทำให้ศีรษะของนายบุญเพ็งหีบเหล็กขาดออกจากคอทันทีครับและก็เลือดพุ่งกระจายแตกเป็นฝอยเหมือนน้ำพุครับโดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายจากชาวตะวันตกคนหนึ่งที่สามารถจับภาพตอนเลือดพุ่งกระฉูดได้ครับและรูปนี้ถูกนำไปเผยแพร่โดยใช้ชื่อว่า The Iron Box Killer ครับเพื่อเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์และนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องเล่าเรื่องของศพของเขาเลยนะคือไม่สามารถเผาไหม้บริเวณที่เขาสักได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือเขาบอกว่าบริเวณที่เขาสักแล้วลงอักขระไว้เนี่ยเนื้อผิวหนังตรงนั้นอ่ะไม่ไหม้เว้ยซึ่งศพของนายบุญเพ็งหีบเหล็กครับถูกนำมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดฤาษีครับที่จังหวัดกรุงเทพและปัจจุบันยังมีศาลของเขาอยู่ที่นั่นด้วยนะครับเชื่อกันว่าใต้ศาลนั้นเนี่ยยังเป็นที่ฝังหีบเหล็กทั้ง7ใบเอาไว้ด้วยนะครับที่เป็นเหยื่อของเขาเรื่องนี้จึงเป็นที่มาครับในการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครับรวมถึง3ครั้งด้วยกันคือในปีพ.ศ. 2510ครับพ.ศ. 2523และพ.ศ. 2558ครับโดยมีลักษณะเนื้อเรื่องที่คล้ายๆกันกับเรื่องจริงครับนี่ก็คือเรื่องแรกเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของประเทศไทยครับ
นี่ก็เพิ่งมีข่าวว่าพบหีบเหล็กใส่คนตายไว้ในนั้น แถมยังเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องเสียด้วย
ต่อไปนี้ หัวเจ้าจะหลงไหลคลั่งไคล้ไม่ยอมห่าง อย่าหลงเข้าไปติดกับดักของใครง่ายๆ ดวงชะตาก็ไม่ถึงคาดหรอก
ลองมาดูเรื่องที่2ครับเรื่องที่2ซีอุยคือซีอุยอ่ะตอนเด็กอ่ะผมเกิดทันแล้วผมได้ดูทันแล้วผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคือซีอุยครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงด้วยคดีฆาตกรรมเด็กกว่า7ศพเลยนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2497 จนถึงปีพ.ศ. 2501 นะครับโดยมีตัวละครหลักคือนายหลี่อุยแซ่อึ้งครับซึ่งเป็นคนเชื้อสายชาวจีนนะซึ่งต่อมาเนี่ยชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกว่าซีอุยครับสั้นๆคือเหมือนเป็นการเรียกเพี้ยนพื้นเมืองแบบหลี่อุยแซ่อึ้งหลี่อุยแซ่อึ้งมันก็เลยกลายเป็นซีอุยประมาณนี้นะคือแบบเรียกกันไปเขาเป็นชาวจีนครับที่อาศัยพ้นทะเลมาเข้ามาในเมืองไทยและขึ้นฝั่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเมื่อมาถึงเมืองไทยเนี่ยซีอุยก็ทำงานด้วยการรับจ้างทำสวนผักไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยครับและรับจ้างทั่วไปด้วยซีอุยนะครับมีนิสัยพูดน้อยชอบเก็บตัวและไม่เคยทำเรื่องผิดกฎหมายนะหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ย้ายไปทำงานที่จังหวัดระยองครับซึ่งเป็นที่แรกที่ซีอุยก่อเหตุฆาตกรรมเด็กจริงๆครับและเป็นเด็กชายด้วยครับประจวบเหมาะในตอนนั้นครับมีคดีฆ่าเด็กโหดอีกหลายศพเลยครับจากจังหวัดอื่นๆในแถบภาคกลางด้วย ซีอุยที่เป็นคนชายขอบจึงถูกจับเป็นจำเลยครับในคดีฆาตกรรมเด็กเพิ่มอีก6รายครับปัจจุบันเนี่ยมีการงัดหลักฐานต่างๆพูดถึงช่องโหว่ของกฎหมายนะว่าความไม่ยุติธรรมต่อคนชายขอบเนี่ยซึ่งส่งผลให้ซีอุยถูกยัดคดีเพิ่มเนี่ยและกลายเป็นแพะรับบาปเนี่ยจากความผิดในคดีเดียวมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจากตรงนี้เนี่ยเลยมีคำบอกเล่าปากต่อปากครับว่าเกี่ยวกับตำนานซีอุยนะคือที่ได้ทำการจับเด็กเพื่อผ่าเอาตับเอาไส้มาโดยชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะอะไรประมาณนี้ครับคือกินแล้วเหมือนอายุยืนแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายนะเนื่องจากในอดีตครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาได้เป็นทหารเกณฑ์ด้วยนะที่ต้องประสบกับสภาวะอดอยากในสมรภูมิรบครับจึงจำเป็นที่จะต้องกินเนื้อเพื่อนที่ตายไปแล้วด้วยนะเพื่อประทังชีวิตจนเกิดติดใจในรสชาติของเนื้อมนุษย์ขึ้นมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับนี่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปากต่อปากเท่านั้นนะครับไม่ได้มีหลักฐานยืนยันแต่อย่างใดนะครับว่าเขาเคยกินเนื้อเพื่อนตัวเองหลังจากการประหารชีวิตซีอุยกว่าหลายสิบปีครับได้มีกระแสเรียกร้องจากหลายฝ่ายครับให้ทำการฌาปนกิจร่างของซีอุยครับทุกคนน่าจะเคยเห็นรูปใช่ไหมครับที่ศพของเขาเนี่ยถูกจัดแสดงพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ที่ศิริราชมาเป็นระยะเวลากว่า60 ปีนะครับและก็ล่าสุดครับร่างของเขาได้ทำการฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วครับที่วัดบางแพรกใต้ที่จังหวัดนนทบุรีครับจากเรื่องที่ผมเล่ามาครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวของซีอุยเนี่ยถูกหยิบนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์และก็เป็นภาพยนตร์ไทยกว่า4ครั้งนะครับฉบับแรกแล้วก็ฉบับที่2เนี่ยเป็นละครในปี 2527ครับแล้วก็ฉบับที่3เนี่ยเป็นภาพยนตร์ในปี 2534ครับแล้วก็ฉบับสุดท้ายเนี่ยเป็นภาพยนตร์จากปี 2547นะซึ่งผมทันปี 2547นะแล้วก็ผมก็ได้ดูแค่เวอร์ชันเดียวแล้วก็ทุกครั้งนะครับมีการนำเสนอแต่เพียงตอกย้ำแต่ภาพจำความน่ากลัวของซีอุยในคราบมนุษย์กินคนทั้งหมดนะครับจนเป็นวลียอดฮิตที่ผู้ใหญ่สมัยนั้นใช้หลอกเด็กๆว่าถ้าหากดื้อหรือออกไปจากบ้านแล้วก็ไม่กลับตามเวลาเนี่ยซีอุยจะจับเด็กมาควักตับไตไส้พุงกินคือเป็นวลีช่วงนั้นเลยคือเด็กคือผมเคยได้ยินนะเว้ยคนละแวกบ้านอ่ะซีอุยซีอุยจะมาจับกินจับกินกลายเป็นว่าเด็กละแวกบ้านผมอะกลัวคนที่ชื่อซีอุยไปเลยเว้ยซึ่งก็คำถามคือซีอุยคือใครก็ไม่มีใครรู้จักนะแต่เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ชอบบอกว่าซีอุยจะมากินตับซีอุยจะมากินตับอะไรประมาณนี้ครับแต่เรื่องราวที่ discuss กันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องของทำไมต้องเอาศพของเขาเนี่ยมาวางไว้ในพิพิธภัณฑ์ด้วยจะให้คนศึกษาอะไรเพื่ออะไรทำไมไม่ให้เกียรติเขาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยมีการฌาปนกิจศพเขาไปนะครับจริงๆคือตัวเนื้อคดีของซีอุยครับมันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากเลยซึ่งผมลองไป research มาให้นะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดเนื้อหาคดีของซีอุยได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ต่อมาเรื่องที่3ครับนวลชวีครับเป็นเรื่องราวจากคดีจริงเมื่อปี 2502 คือนวลชวีไม่ว่าจะเด็กยุคไหนก็คือต้องเคยได้ยินแน่นอนครับคดีนวลชวีนะเธอเป็นพยาบาลสาวครับที่หายตัวไปอย่างปริศนานั้นในช่วงแรก2วันต่อมาเนี่ยมีคนพบศพคุณนวลชวีครับที่กลายเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วก็ถูกทิ้งไว้บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับใกล้ๆสะพานเลยแฟกนิดนึงครับซึ่งต่อมาชาวบ้านจะเรียกสะพานนี้ว่าสะพานนวลชวีนั่นเองครับศพมีร่องรอยการถูกฆาตกรรมอย่างทารุณมากๆครับโดยการถูกแทงหลายแผลมากๆจนเกิดอาการโลหิตตกในทำให้เสียชีวิตครับสภาพศพของคุณนวลชวีครับคือขึ้นอืดแล้วก็มือพาดอกนะครับสวมเสื้อสีฟ้าอ่อนแขนกุดครับแล้วก็สวมกระโปรงสีดำไว้ พบหลักฐานเป็นนาฬิกาเรือนทองยี่ห้อโอเมก้าครับและก็แหวนลงยาสกุลครับที่เขียนว่าลามเดชาครับซึ่งต่อมาเนี่ยก็นำไปสู่การสืบสวนแล้วก็สอบปากคำนะคือคุณหมออาทิตย์สุยานเศรษฐกรครับแพทย์ประจำโรงพยาบาลรถไฟครับที่เป็นสามีของคุณนวลชวีโดยมีนามสกุลเก่าว่าลามเดชาครับซึ่งเป็นผู้บงการผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวคดีฆาตกรรมสุดโหดนี่เองโดยทำการว่าจ้างกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งครับให้ไปซุ่มสังหารคุณนวลชวีครับเรื่องนี้เป็นข่าวดังในช่วงยุคนั้นมากๆนะผมไม่รู้ว่ามันดังขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถามเรื่องนี้คือต้องถามรุ่นแบบรุ่นคุณปู่คุณยายคุณย่าอะไรรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมไปถามมาก็ไม่ทันนะมันดังเพราะเรียกว่าเนื่องจากคนที่ว่าจ้างเป็นถึงนายแพทย์ด้วยมั้งครับแล้วก็เป็นสามีของผู้ตายเองโดยสาเหตุหลักๆได้มาจากความสัมพันธ์รอยร้าวความรักของทั้งคู่ครับถึงเรื่องมือที่3ของสามีนะจนทำให้ทั้งคู่นะครับทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งครับโดยมีหลักฐานสำคัญต่างๆเช่นบันทึกไดอารี่ของคุณนวลชวีครับซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์ที่เธอถูกสามีทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆครับจากความรักจึงกลายเป็นความเกลียดแค้นครับที่ต้องแลกด้วยชีวิตนอกจากนี้เนี่ยคือคุณหมออาทิตย์เนี่ยผู้เป็นสามีของคุณนวลชวีนะก็ถูกจำคุกเพียง1ปีเศษเท่านั้นครับเนื่องจากได้อานิสงส์จากการอภัยโทษครับและพ่อแม่ที่มีเส้นมีสายเยอะครับทั้งนี้ในหนังสือหมอฆ่าเมียเบื้องหลังคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเนี่ยหนังสือเล่มหนึ่งนะได้ระบุไว้ว่าวาระสุดท้ายของหมออาทิตย์ครับที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลได้เอ่ยปากก่อนตายว่านวลชวีพี่ขอโทษพี่เป็นคนฆ่าเธอเองแหละเนื่องจากคดีนะครับเป็นคดีโด่งดังมากครับจึงถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครับและก็ละครทีวีหลายครั้งโดยเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยในปี 2528 ครับที่นำแสดงโดยดาราหญิงมากฝีมืออย่างคุณนกสินใจครับและยังได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดารานำหญิงด้วยนะครับจากเรื่องนี้นี่แหละซึ่งเนื้อหาหลักๆเนี่ยจะเน้นไปทางเชิงสืบสวนหาตัวคนร้ายครับคลายปมปริศนาต่างๆรวมถึงความดราม่าจากเรื่องราวรอยรักครั้งนี้ครับที่เป็นต้นเหตุของทุกอย่างพร้อมกับสอดแทรกประเด็นทางสังคมในแง่ของ toxic relationship ครับและก็ domestic violence ครับก็คือเรื่องของความรุนแรงนั่นเองนะ
หมอก็พูดแต่ว่าไม่ทราบไม่ทราบ มันเป็นไปได้ยังไง เมียตายทั้งคนแล้วหมอยังไม่มีความกระตือรือร้นที่จะมารับศพเลยเหรอครับ หรือว่าหมอกลัว
ต่อมาเรื่องที่4ครับ เรื่องเนี้ยเหมือนผมจะอ่านข่าวจากไหนไม่รู้เหมือนแบบเป็นข่าวย้อนรอยนะคือคืนบาปพรหมพิรามครับไม่รู้ว่าใครมีใครได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าพี่ๆที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่ต้องอ๋อทุกคนแน่นอนครับอายุแบบว่า 30-40 ปีขึ้นไปคืออ๋อแน่นอนแล้วผมขอเตือนนิดนึงนะครับว่าเนื้อหาที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนะครับมีความรุนแรงประมาณนึงนะครับมีการอธิบายถึง detail ต่างๆของการล่วงละเมิดทางเพศและก็การฆาตกรรมที่รุนแรงนะครับหนังเรื่องนี้ครับคืนบาปพรหมพิรามเนี่ยถูกตีแผ่จากคดีจริงที่เคยเกิดขึ้นนะครับที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับเมื่อปีพ.ศ. 2520 ครับเป็นคดีที่หดหู่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายมากๆคือสะท้อนจุดต่ำตมของมนุษย์ด้านมืดของสังคมไทยมากๆครับคือในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยคดีนี้มันคือแบบที่สุดที่สุดของที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเรื่องราวครับคือมีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อจริงว่านางสำเนียงครับอายุราวๆประมาณ20 ปีเท่านั้นเองครับเธอเป็นคนอำเภอบ้านดาราครับซึ่งอยู่ทางเหนือขึ้นไปทางอำเภอพรหมพิรามครับเธอน่ะมีสามีและก็ลูกชายอีกหนึ่งคนครับแต่ปัญหาอยู่ที่แม่สะใภ้ครับที่เกลียดเธอม มาก เพราะว่าเธอเนี่ยมาจากครอบครัวที่ยากจนกว่าเท่านั้นเองครับและคิดว่าเธอเนี่ยมาเกาะลูกชายของเขากินครับแม่สะใภ้จึงวางแผนไล่ให้ลูกชายไปทำงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับหวังว่าจะแยกคู่รักคู่นี้เนี่ยออกจากกันครับและพยายามผลักไสไล่ส่งเธอมาโดยตลอดแต่เธอก็อดทนรอมาตลอดครับด้วยความรักของสามีและก็ลูกของเธอนั่นเองจนกระทั่งวันหนึ่งครับสามีของเธอส่งจดหมายติดต่อมาหาเธอครับพร้อมส่งที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์มาให้ครับหวังว่าจะให้เธอเนี่ยมาหาเรามาหากันไหมถ้าเกิดว่าฉันไปหาเธอไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเธอมาหาฉันก็ได้เพื่อมากินอยู่ด้วยกันแบบดั้งเดิมครับตัวเธอเองครับสำเนียงครับดีใจมากจึงตัดสินใจที่จะไปตามหาสามีที่อุตรดิตถ์ครับตามจดหมายที่ส่งมาแต่แม่สะใภ้ดันรู้เรื่องนี้ซะก่อนครับทำให้เธอเนี่ยโกรธมากครับถึงขั้นออกอุบายว่าแสร้งทำเป็นหวังดีฝากเธอไปกับคนขับรถบรรทุกอะไรเงี้ยอ๋อจะไปเหรองั้นเดี๋ยวฝากหวัดดีลูกด้วยนะอะไรมานะงั้นไปกับคนขับรถบรรทุกคนนี้สิฉันจ้างไว้แล้วแล้วบอกให้คนขับครับซึ่งคนขับแอบชอบสำเนียงนะครับตัวแม่สะใภ้บอกว่าแกจะเอามันไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้แล้วแกจะปล้ำมันก็ได้นะคิดซะว่าเป็นค่ารถอย่าให้มันกลับมาเลยได้ยิ่งดีคือเป็นประโยคที่โหดร้ายมากครับคนขับรถบรรทุกจึงเป็นคนแรกครับที่ทำการข่มขืนเธอครับแล้วไปปล่อยเธอทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟพิษณุโลกครับณจุดนั้นเองครับสภาพร่างกายของสำเนียงครับจิตใจคือบอบช้ำมากครับทำให้หลายคนมองว่าเธอเป็นหญิงสติไม่ดีครับและเนื่องจากเธอไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียวครับเธอจึงแอบขึ้นรถไฟเที่ยวพิษณุโลกเชียงใหม่ครับโดยไม่มีตั๋วครับคือแอบขึ้นนะแล้วถูกนายตั๋วไล่ลงครับที่สถานีพรหมพิรามหลังจากที่เธอถูกไล่ลงรถไฟครับเธอก็ยืนแบบเก้ๆกังๆว่าจะไปยังไงดีจะไปขึ้นรถไฟต่อยังไงดีนะก็พบวัยรุ่นชาย2คนครับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรับประทานอาหาร ที่งานแต่งอีก300เมตรข้างหน้านี่เองมีงานแต่งอยากกินอาหารไหมหิวไหมสองคนนี้บอกแบบนั้นครับแต่กลับพาเธอไปไร่ข้าวโพดครับแล้วเรียกเพื่อนอีก2คนออกมาช่วยกันฉุดลากเธอครับเพื่อเข้าไปกระทำชำเราทีละคนทีละคนครับเมื่อคนที่งานแต่งทราบเรื่องเนี่ยจึงพากันมารวมตัวที่นี่ครับเพื่อกระทำชำเราเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกครับโดยมีจำนวนทั้งหมดกว่า30คนเลยครับเมื่อการกระทำชำเราดังกล่าวดำเนินไปกว่า2ชั่วโมงนะครับโดยมีชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยซุ่มดูอยู่นะแต่ไม่มีใครช่วยเธอนะครับซ้ำยังลากเธอไปข่มขืนอีกหลายๆที่ครับเช่นบนเนินดินบนหนองน้ำอะไรเงี้ยครับจนกระทั่งเธอนะครับถูกบีบคอตายระหว่างถูกชำเราครับหลังจากนั้นคือชาวบ้านครับร่วมมือกันเอาศพเธอไปวางไว้บนรางรถไฟครับเพื่อให้รถไฟทับเพื่ออำพรางคดีให้ดูเป็นอุบัติเหตุว่าสาวเสียสติคนหนึ่งเดินไปที่รางรถไฟและอุบัติเหตุเกิดขึ้นคือรถไฟมาทับครับโดยเจาะจงวางศพให้รถไฟทับตรงบริเวณอวัยวะเพศของเธอพอดีครับเพื่อทำลายร่องรอยการกระทำชำเรานั้นซึ่งในเวลาต่อมาครับรถไฟขบวนเชียงใหม่พิษณุโลกแล่นมาทับร่างเธอครับจนตัวขาดเป็น3ท่อนเลยครับและในวันต่อมาคือกลุ่มผู้ชำเราจึงหิ้วศีรษะเธอไปทางทิศตะวันตกห่างจากรถไฟไปประมาณ20เมตรครับเพื่อทำพิธีไสยศาสตร์เพื่อสะกดวิญญาณเธอไว้ครับเมื่อตำรวจเข้ามาตรวจสอบศพครับจากรูปการแล้วน่าจะเป็นอุบัติเหตุครับเพราะเธอไม่มีญาติมาร้องทุกข์และเหล่าชาวบ้านก็ร่วมมือกันปกปิดเรื่องราวอันน่าอัปยศนี้เอาไว้ครับ แต่ฝั่งตำรวจครับเหมือนเขารู้สึกแปลกๆรู้สึกสังเกตและมีบางจุดที่น่าสงสัยหลายจุดครับจึงรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ครับจนสามารถไขคดีนี้ได้สำเร็จครับอีกทั้งยังสามารถจับกุมผู้ร้ายได้เกือบทั้งหมดเลยครับคดีนี้นับว่าเป็นคดีโทรมหญิงที่มีผู้ต้องหามากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับโดยมีผู้ต้องหาอายุน้อยสุดเพียง9ปีเท่านั้นครับและผู้ต้องหาที่อายุมากที่สุดถึง65ปีครับบางรายเป็นพ่อที่พาลูกมาด้วยกันด้วยครับรวมถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะตามคำให้การเนี่ยเล่าว่าขณะที่พวกมันชำเราเธอเนี่ยเธอไม่มีแรงแม้แต่จะต่อสู้เลยครับมีแต่เสียงแผ่วเบาพูดซ้ำไปซ้ำมาว่าอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วปล่อยฉันไปเถอะเธอพูดอย่างนี้ซ้ำๆครับรวมถึง detail อื่นๆที่มันน่าสมเพชมากกว่านี้ครับคือพวกนั้นเนี่ยข่มขืนจนเธอสลบแล้วก็คิดว่าเธอตายแล้วเลยตั้งใจจะเอาเธอไปเผาทำลายหลักฐานด้วยนะครับโดยว่าจ้างสัปเหร่อให้เผาภายในคืนนั้นเลยแต่ในขณะที่สัปเหร่อกำลังทำความสะอาดร่างกายของเธอครับจู่ๆเธอก็ฟื้นขึ้นมาพวกมันก็เลยข่มขืนเธอต่อบนเตาเผาศพครับนับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัปยศที่สุดที่หาคำอธิบายมาอธิบายไม่ได้เลยครับเพิ่มเติมนะครับในตอนแรกในภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ชื่อว่าคนบาปพรหมพิรามนะแต่ว่าชาวบ้านประท้วงครับให้เปลี่ยนชื่อเป็นคืนบาปพรหมพิรามครับรวมถึงหลังมีการประกาศเปิดตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการประท้วงจากคนในอำเภอพรหมพิรามเช่นกันนะให้ยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปเลยมีแหล่งข้อมูลบางแหล่งบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะครับแต่เคยมีมาหลายครั้งแล้วโดยคนที่โดนเนี่ยจะเป็นโสเภณีที่ว่าจ้างมาครับและไม่เคยมีเหตุถึงชีวิตเหมือนในครั้งนี้ครับนับว่าเป็นโอ้โหยิ่งอ่านมันยิ่งหดหู่ใจนะ
หน้าบวม ปากก็แตกคอมีรอยช้ำ ส่วนคราบเลือดที่ขาเนี่ยผมคิดว่า ร่างกายน่าจะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง หรือไม่ก็ประจำเดือน
หมอไม่คิดว่าถูกทำร้ายเหรอ
คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ต่อมาเรื่องสุดท้ายครับเชอร์รี่แอนครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆคนไหนรู้จักหรือเปล่านะครับหนังเรื่องนี้มาจากปี 2544 ครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นคดีนะครับของลูกสาวลูกครึ่งครับวัย 16 ปีเท่านั้นเองเธอชื่อว่าเชอร์รี่แอนครับเหตุเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2529 ครับและกลายเป็นหนึ่งในคดีดังในประวัติศาสตร์วงการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับที่มีการจับแพะไปถึง 4 คนครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในกระบวนการชั้นศาลครับรวมถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยครับที่ต้องชดเชยในกรณีตัดสินผิดพลาดแก่แพะทั้ง 4 คนครับโดยเรื่องราวของเหตุน่าสลดเนี่ยครับเกิดจากความรักความหึงหวงครับความอิจฉาริษยาความโลภนำไปสู่โศกนาฏกรรมการตายของคนคนหนึ่งครับก็คือเชอรี่แอนครับเริ่มจากนายวิชัยชนะพันธ์นะครับหรือว่าเสี่ยแจ็คนะที่แอบไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเธอก็คือเชอรี่แอนนะครับทั้งที่ตนเนี่ยมีคู่รักอยู่แล้วนะคือเจ๊กุ้งหญิงสาวตระกูลใหญ่ระดับมหาเศรษฐีเลยย่านพัดพงศ์นะครับซึ่งหลังจากที่เจ๊กุ้งรู้เรื่องคือเกิดความหึงหวงครับจึงจ้างวานให้คนไปลวงเชอรี่แอนครับเพื่อฆ่าเธอทิ้งครับโดยมือฆ่าคือคนที่เคยทำงานในบริษัทของเสี่ยแจ็คมาก่อนด้วยนะทำให้เสี่ยแจ็คตกเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งรวมถึงเหล่าลูกน้องของเขาครับชาวบ้านที่พบศพของเชอรี่แอนครับโดยบังเอิญอยู่ตรงบริเวณป่าแสมครับซึ่งมีคนให้การว่าพวกเขาพบศพเด็กสาวในชุดนักเรียนครับพร้อมกับกระเป๋านักเรียนที่ลอยมาใกล้ๆศพเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกบีบคอเสียชีวิตครับหลังจากนั้นคือจะมีการเข้าจับกุมเสี่ยแจ็คนะพร้อมกับลูกน้องอีก4คนในฐานะผู้ต้องหาจ้างฆ่าครับแต่ว่าเสี่ยแจ็คเนี่ยก็คือรอดพ้นจากข้อหาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะ ผิดกับลูกน้องอีก 4 คนของเขาที่ถูกตีตราว่าเป็นฆาตกรเลือดเย็นครับทั้ง 4 ต้องตกเป็นแพะรับบาปครับที่ต้องเผชิญชะตากรรมอันเลวร้ายในคุกไม่ต่ำกว่า 6 ปีนะครับกว่ากระบวนการศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเนี่ยจะมีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาและพิสูจน์ได้ว่าทั้ง 4 คนเป็นผู้บริสุทธิ์ครับแต่ทุกอย่างมันสายไปแล้วครับเนื่องจากคือทั้ง 4 คนน่ะล้วนพบชะตากรรมชีวิตอันโหดร้ายครับมี 1 คนใน 4 คนนี้ครับตายในคุกครับและมี 1 คนติดโรคร้ายออกมาจากคุกครับและอีก2คนคือปัจจุบันนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับและเมื่อมีการสืบค้นนะครับถึงต้นสายปลายเหตุอย่างละเอียดนะเกี่ยวกับฆาตกรในคดีนี้อีกครั้งนึงเนี่ยถึงได้ทราบที่มาที่ไปครับว่ามีการจ้างวานให้ไปฆ่าเชอรี่แอนครับจากมือฆ่า2คนซึ่งไม่เกี่ยวกับทางฝั่งเสี่ยแจ็คเลยและลูกน้องเลยแม้แต่นิดเดียวครับโดยมือฆ่าทั้ง2คนได้รับการจ้างวานมาจากผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังครับในการชักนำฆาตกรรมครั้งนี้นี่แหละโดยมีข้อสันนิษฐานมากมายครับว่าบางคนก็บอกว่าเจ๊กุ้งก็คือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลที่ว่านี่แหละแต่ก็ไม่สามารถเอาผิดเธอได้ครับเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่สาวไปถึงตัวเจ๊กุ้งได้ครับนอกจากคดีนี้จะมีการหักมุมหลายๆครั้งนะครับยังมีเงื่อนงำต่างๆที่แบบซับซ้อนยิ่งกว่านั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้คดีนี้เป็นที่น่าสนใจของใครหลายๆคนครับแล้วก็อยู่ในความทรงจำไว้นะจึงถูกมาสร้างดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นั่นเองครับ
ผมรักเชอรี่แล้วผมจะฆ่ามันทำไมเล่า
คุณกับพวก ถูกตั้งข้อหาฆ่าเชอรี่แอน
ผมไม่ได้ทำผิด
จึงพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยทั้งสี่คนให้ตายตกไปตามกัน
และนี่ก็คือ 5 เรื่องราวจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นนะครับคดีโหดๆคดีร้ายๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังเก่าของไทยทั้งนั้นเลยครับซึ่งบางเรื่องผมทันบางเรื่องผมก็ไม่ทันนะ หลายๆเรื่องอะผมว่าแม่งก็แบบคือมันมีความแบบโอ้โหคือพล็อตหนังมันก็พล็อตหนังนะแบบว่าพอมันเป็นคดีจริงๆก็เลยมนุษย์เราแม่งโหดร้ายได้ขนาดนี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าบางทีแบบเรื่องราวในความจริงแม่งก็เกินความเป็น fiction ที่แบบเป็นนิยายเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนมีหนังไทยที่มัน based on true story มาจากเรื่องจริงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับตอนนี้ผม list ไว้อีกประมาณล็อตหนึ่งมั้งอีกประมาณ5เรื่องที่กำลังวางแผนจะถ่ายทำในคอนเทนต์น่าจะลงช่วงประมาณไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอ plan คอนเทนต์ก่อนครับและส่วนของคำตอบที่ว่าน้องเขาควรจะซิ่วดีไหมจะเรียนต่อปี3ดีไหมหรือว่าจะเริ่มปี1ใหม่ที่อื่นเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเคารพในคำปรึกษาของพี่ๆและเพื่อนๆนะสามารถคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวน้องเขาจะมาอ่านโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับผมไปแล้วครับ